ทุกคนนี่บรรยากาศห้องกริชการนะฮะ แบบอลังการมากทุกคนเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายนี่ฮะ ให้เห็นถึงความครบครันทุกอย่างนะฮะ ทีวีตู้เย็นข้างนอกม่านเมื่อนี้เราปิดนะฮะเพราะว่ามีแสงเข้า ถ่ายเห็นข้างนอกได้ด้วยสวยงามมากนะครับทุกคน นะฮะมีระบงระเบียงห้องน้ำอุปกรณ์ครบครันนะฮะตู้เตอร์โคมไฟทุกคน ทุกคนครับนี่ ดูทีวีนะครับ สบายๆเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันนะครับ นี่ทุกคนครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ทุกคนเราอยู่ในห้องหรูที่กริชการแต่เราก็นี่จะมีอันนี้ลังสาดสองแบบนะครับทุกคนลังสาดที่แบบคุณภาพเปลือกจะบางลังสาดที่เปลือกหนาจะเป็นแบบอันนี้จะไปทางลองกองแล้วแต่รสชาติแบบเปรี้ยวทุกลูกเพราะยังไม่สุกดีแต่อันนี้ลูกเล็กก็หวานแล้วครับทุกคน อันนี้คือลองกองทุกคน คือจะเปลือกแข็ง หวานทุกลูกอันนี้เป็นลางสาดและดันดัดจริตนะครับขออภัย เปลือกก็แข็งนะฮะจะเป็นแบบลองกองก็ไม่เป็นแต่บอกว่าเป็นลางสาดทุกคน ราคาถูกนะยี่สิบห้าบาทอันนี้ ก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทไม่เกินสามสิบบาททุกคนและอันนี้เป็นลางสาดที่มีคุณภาพเปลือกจะบางมากทุกคนและจะหวานทุกลูก นะฮะ อันนี้จะเป็นลางสาด นะฮะแต่เปลือกหนา นะครับและอันนี้คือ ชิโนชาทุกคน นะฮะอยู่ตรงพุทธชินราช พิทยาโรงเรียนเนี่ยเดินออกจากกิจการไป ไม่กี่ร้อยเมตรเดินไปเรื่อยๆตรงไปเลยทุกคน ตามทางถนนออกไปถนนเอกาทศรสประมาณตลาดสะพานสูงตรงนั้นนะฮะ ก็จะอยู่หน้าโรงเรียน นะฮะพิษณุโลกพิทยาทุกคนพระพุทธชินราชเออเรียกชื่อผิดโรงเรียนพระพุทธชินราชพิทยา นี่ฮะ ห้องเลิศมากทุกคน อยากให้โลกรู้นะฮะว่าที่พิษณุโลกมีโรงแรมแบบนี้ดีๆแบบนี้อยู่ในเมืองแถวๆมาทางสะพานสูงออกจะไปทางถนนมิตรภาพบขสนะแต่เลี้ยวซ้ายตรงมิตรภาพแรกเลยทุกคนซอยแรกเลยเดี๋ยวชิมชิโนชาก่อน นี่เป็นชานมฮะ เขาปังมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยมาก อืม นี่ดูทีวีไปตู้ใหญ่มากอลังการทุกอย่างอลังการมากสวยงามคือถ้าเกิดใครจะไปวัดอรัญญิกนะฮะสมัยก่อนเนี่ยวัดอรัญญิกก็อยู่ในป่าถูกไหมแต่จริงๆอยู่ตรงนี้ไป ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์ไม่ถึงกิโลประมาณหนึ่งกิโลเองนะเดินไปเมื่อกี้ไปวัดใหญ่ตอนเย็นเนี่ยที่เราไปเจอชิโนชาเนี่ย ศูนย์จุดเก้า ไมล์ทุกคน แป๊บเดียวถึงแสดงว่าวัดอรัญญิกใกล้กว่าเดี๋ยวเราจะกินลางสาด ที่เป็นคุณภาพเปลือกบางให้กินดีไหมไม่เป็นไรถ่ายไปก็ถือไปไม่สะดวกที่จะปอกเอาเป็นว่าตรงนี้วัดเจดีย์ยอดทองก็ใกล้ ใครมาพิษณุโลกแล้วควรจะไหว้พระเก้าวัดสิบเก้าวัดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าไปวัดใหญ่ก็จะมีวัดราชบูรณะด้วยทุกคนถูกไหมฮะวัดนางพญาคือทุกคนมาแล้วมาอีกโดยเฉพาะผมเนี่ยก็มาปีละครั้งสองครั้งปีละครั้งเป็นอย่างน้อย นะฮะก็จะพยายามมาเวลาขึ้นเมืองเหนือเชียงใหม่ นะฮะเราก็จะแวะไม่ลำปางก็พิษณุโลกสองจังหวัดนี้เป็นหลักนะฮะเพื่อจะมาเออเนี่ยฮะบอกต่อสิ่งดีๆมาพักโรงแรมดีๆนะครับแล้วก็ คือไม่ได้แต่เพียงเรามาบอกว่าพักที่ไหนดีกินที่ไหนอร่อยใช่ไหมแต่เราก็จะแบบเหมือนกับเราคิดถึงการอ่าเจออะไรเราก็นำมาเล่าไปเจอถนนคนเดินก็ถ่ายบรรยากาศกันนะฮะแล้วก็ไปวัดอย่างไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะเราก็จะไปวัดนามมงคลเช่นวัดดับภัยวัดหมื่นล้านไปแล้วรวยทำบุญอะไรอย่างเงี้ยวัดลอยเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างพิษณุโลกก็มาวัดใหญ่วัดพระอารามหลวงชั้นเอกซึ่งมีแห่งเดียวของจังหวัดนะฮะแล้วก็มีไม่กี่วัดที่จะเป็นอารามหลวงชั้นเอกที่ลงท้ายว่าวรวมหาวิหารถูกไหมฮะก็ประมาณนี้ก็บอกต่อสิ่งดีๆให้กันทุกคนอ๋อแถววัดอรัญญิกเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวป่าอรัญญิกเราอาจจะไปถ้าไม่ไปก็ถือว่าทุกคนก็มาก็ไปแล้วกันนะฮะไปกันเองทุกคนเดินไปก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์อ๋อหนึ่ง หนึ่งไมล์เท่ากับกิโลกว่าๆทุกคนนะครับก็ไม่ไกลทุกคน โอเค เดี๋ยวกินชานมชิโนชาต่ออร่อยมากหอมชื่นใจทุกคน อืม ปกติมื้อค่ำจะไม่กินอะไรนะฮะทุกคน อืม สุดยอดมากๆ